ครับครับนมัสการครับไม้หน้าวัดนี้ความเป็นมาแต่ว่า มาตั้งตรงนั้นเราก็เห็นมีการเลื่อยมีการแก็บแยกขนาดเป็นไม้หน้าซ้ำมีไม้แผ่นมี อันนี้ความเป็นมาเป็นเปลือกอาจารย์ครับ
เออจริงๆไม้ ไม้เนี่ย มันอยู่ในป่าชุมชนของหมู่บ้าน เออเป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นมาใน พื้นที่ของกรมทรัพยากรธรณีที่เป็นเมืองแรกเขานะ แต่บังเอิญว่าพายุมาลมมาพัดลมตกขอลงมา พอไม้ลงแล้วก็ เอ่อ ต่างหมู่บ้านก็พิจารณาว่าเอาไม้ใจเป็นส่วนรวม เพราะฉะนั้นถ้าวัดตรงกันก็ได้โรงเรียนตรงกันก็ได้ แต่ในรู้ว่า ในวัดภูเขาทองยังไม่มีโรงครัว ทุกครั้งเราก็มีงานในตรง เอ่อตรงไปอย่างเต้นหมากกลางไม่ว่าต่อกระติ้นต่อป้าป้า ต่างๆก็คิดว่าเออเอาไม้มาใช้ประโยชน์ ก็คิดว่ากำลังวางแผนจะสร้างโรงครัวในวัดเนี่ยเราเขียนแบบแปลนที่มันจะเปลือยแล้ว ก็แนวทางไปหลักออกมาจากป่า พอมาถึงตะเดินแล้วก็ไก่แทรกเตอร์เนี่ยตักขึ้นบนรถบรรทุกแล้วก็มาส่งไว้ที่วัดภูเขาทอง
ก็ท่านท่านท่านลาวนิดนึงครับว่าช้างหลากไม้ในบันทึก
จริงๆแล้วไม้เนี่ยมันอยู่ข้างในลึกอยู่ในป่าลึกเลย พอป่าอยู่มันลงลงมาแล้วเนี่ยรถขึ้นไม่สามารถจะเข้าไปได้ ก็ต้องใจจ้างลากออกมา ใช้จ้างลากออกมาถึงริมพื้นน่ะ ต่อใจแทรกเตอร์ตักขึ้นใส่รถบรรทุก แล้วก็มาส่งที่วัด แล้วก็เมื่อกับวัดตอนนี้ต้อง เป็นโรงเรือยไปเลย ถ้าให้ชาวบ้านเนี่ยก็มาเลยไม้ ตามที่วัดตรงกลางเพื่อสร้างเป็นโรงครัวโรงงานขึ้นมา
เทช้างกำลังหลากไม้นะครับแต่เป็นคลิปเนี่ยตอนนี้ มันเป็นเปลือไอ้ช้างตัวนี้ มันเป็นอาชีพของบ้านเราแล้วครับหรือว่าช้างเอามาจากไหนแต่ว่าหลับหลากไม้
จริงๆแล้วในหมู่บ้านเนี่ยจะมีช้างอยู่ไร่อยู่ไร่เชือกอยู่ไร่ตัว แต่ช้างพวกนี้จริงแล้วเขาว่าจะให้หลักมาอย่าง ที่ในส่วนยาง ยางพารา แต่พอช้างพวกนี้ก็ไปหลากออกมา ทีนี้พวกเมื่อทางวัดก็ต้องการจะหลักใหม่ก็ติดต่อ แต่ติดต่อช้างกับเจ้าของช้าง ก็ก็ยินดีนะที่จะมาหลักให้กับทางวัดก็จะในบุญในกุศลด้วย ได้ทั้งคนได้ทั้งช้างช้างก็ได้บุญด้วย
เราช้างไปเห็นเห็นตัวนี้ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
เวลาไปออก เอ่อถ้า คนตี ควบคุมช้างหรือที่เป็นควานช้างคนเนี้ย ควานช้างคนนี้เดิมนะ เป็นลูกศิษย์ของที่วัดภูเขาทอง
อ๋อครับ
บวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะ
โอ้
บวชสามเณรเผาโกรนที่วัดภูเขาทอง ทีนี้ช้างตัวนี้เดิมจริงๆอายุที่จังหวัดภูเก็ต เป็นช้างที่ให้นักท่องเที่ยวได้ขี่ชมสถานที่ต่างๆแต่บางเรื่องว่าช้างตัวนี้มันมันดุมาก
โอ้
ช้างตัวนี้ทราบข่าวว่า เอ่อ ไหลแทงควานช้างเสียชีวิตมาแล้วประมาณซึ่งสามคน
โอ้
ซึ่งสามคนสุดท้ายก็ ก็พอฆ่าโตกันมาเรามาหลากไม้แต่บางเรื่องว่าควานช้างคนนี้สามารถควบคุมช้างได้ดี
ครับ
คือ ต้องคนที่มีอารมณ์ดีต้องควบคุมช้างได้ดี คนที่อารมณ์ร้ายหรือตุบตีช้างก็ไม่ควรอะไรเพราะก็เกิดอาการโมโหไม่พอใจก็เป็นเดียวกัน
อืมอืม
พอกลับมาเป็นช้างนุ่มจะมีกำลังมาก
ครับ
นะมีกำลังมากจริงๆแล้ว เอ่ออีกเฉียงหนึ่งที่รักตัวในการอยู่มาสักสามที่คือสามกว่าปี ตัวนี้จะใจเย็น
โอ้ซ้ำ อืม
อายุช้างมาสามปีก็
ตัวเตเห็นโยกำลังหลากอยู่ในจอตอนนี้นี่เป็นอายุน้อยนะครับประมาณกี่ปีได้ครับ
อายุประมาณเจ็ดถึงแปดปี
เจ็ดแปดปีแต่ว่าแรงแรงน่ายดีกว่านะครับแรงน่ายดีว่าถ้าเทียบกับสามสิบปี
ประมาณ โอ้แรงดีแรงดีมาก แรงดีมากเลย แต่ก็ ดุมาก แต่ว่าเจ้าคนก็เอาอยู่
อืม
คนที่เลี้ยงช้างก็สามารถควบคุมได้ คือไม่ดื้อไม่ดื้อช้างจะไม่ดื้อ แต่ถ้าตัวฝั่งตัวดื้อไม่ยอมรับนะก็จะ ตีก็จะตีตีฆ่า ก็น่าสงสารเหมือนกัน
ครับ
ก็ไปคว้าดูก็รักมากันบอกว่า มาสร้างวัดก็ จางในบุญในกุศลด้วยเจ้าของจางก็ได้บุญในกุศลด้วยมาเพื่อสร้างคุณงามความดีกัน
ทีนี้เห็นในในภาพก็คือเนี้ยเห็นกำลังหลากมาทีนี้มีรถแบ็คโฮนะครับจอดตรงนี้น้นไส้ไหนครับท่านครับน้นเห็นอยู่นี่
เออตัวนี้เป็นเดินตีนา สถานสงเคราะห์คนชราบ้านซี่ตังจากข้าไปหมู่บ้าน
อ๋อก็เลยวัดไปนิดเดียวครับเลยวัดไปนิดเดียว
จ้าจ้า
ทางลำแผนะทางลำแผ
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
อืม
เออจะไปข้อรัก จะเป็น
อืม
ซ่องซ่องซ่องกลางทางเนี่ยเป็นที่ของกรมทรัพยากรเป็นเบื้องอะไรเขา
อืมครับ
แล้วก็มาปลูกป่าใหม่ขึ้นมามาสักยี่สิบปีที่ผ่านมาแต่บางวันดินพวกนี้มันเป็นดินทรายเป็นต้นมา เป็นดินทรายเป็นต้นมาพอปลาโยมาต้นไม้จะร่ม
อืม
จะร่มร่มมากด้วยแล้วก็อันนี้หมายก็มาจากเป็นประโยชน์ได้
ก็ถ้าที่เห็นก็คือพอช่างหลากมาปั๊บแบ็คโฮก็ฮิวฮิวคืนหลอดหกล้อ แล้วก็ค้นไปแต่วัดใช่ไหมครับเราไม่เทร่วมกองอยู่ตรงนี้เป็นหมายอะไรมั้งครับ
อ่า โอ้ไม้หลากหลายมากเลยชีของไม้มากมาย
เป็นเขาเรียกไม้เบญจพรรณนะครับไม้ทั่วไปไม้เบญจพรรณอืม
ใจใจ เออเป็นเป็นไม้เนื้ออ่อน
เป็นไม้เนื้ออ่อน
เป็นไม้เนื้ออ่อนที่ใจใจ
อืม
เป็นไม้เนื้อพอพอมาเรื่อยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจ่ายประโยชน์ที่ตามแบบแผนที่เขียนแบบแผนเอาไว้
อืม
ส่วนที่ส่วนหนึ่งจะเป็นปีกไม้ที่กองเอาไว้ ปีกไม้กองนี้เดี๋ยวจะเข้าเครื่องย่อย เข้าจะเข้าเครื่องย่อยครั้งหนึ่งเพื่อจะทำเป็นปุ๋ยหมัก
อ๋อครับ
พอจะได้ใจประโยชน์หมดเลยจะได้ประโยชน์หมดเลย
อืม
ส่วนพวกขี้เอ่อพวกขี้เลื่อยก็มาทำเป็นปุ๋ยหมักหนึ่งกัน
อืมอืม
ปุ๋ยหมักเดี๋ยวจะ ไม่มีส่วนที่เหลือจะจ่ายประโยชน์หมดเลย จ่ายประโยชน์หมดเลย
ตอนนี้เตเตเห็นเยอะนะครับเป็นโรงโรงไม้ใช่ไหมครับแต่พ่อแม่นแยกเป็นเนี่ยแยกเป็นเป็นขนาดไม้ต่างๆก็คือมีไม้เส้าด้วยแต่เตเห็นมีไม้เส้านะครับมีไม้ปืน
ใช่
แล้วก็มีไม้หน้าซ้ำมีไล่ขนาดเหมือนกันนะครับ
ใช่
แล้วก็ตรงนี้คือปีกไม้แต่เห็นอยู่นะครับ ก็อันนี้คือวางแผนแล้วว่าอีชายไม้หน้าในกับแบบแปลนที่เป็นโรงครัวใช่ไหมครับก็มีมีโจทย์อยู่แล้วมีโจทย์อยู่แล้วว่าเยอะไปใช้ประโยชน์
ก็เขียนก็เขียนแบบแผนขึ้นมาก่อนตอนนี้เขียนแบบแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วพอเขียนแบบแผนแล้วก็มาแยก
อืม
รายการว่าส่วนนี้ใจไม้ขนาดอะไรยาวเท่าไหร่
ครับ
พอได้รายรายการไม้ก็ส่งให้กับ คนที่เลื่อยไม้ว่าต้องการไม้ขนาดนี้นะ
ครับ
แต่วิธีการเลื่อยไม้คือเราจะเลื่อยไม้ยาวก่อน
อืม
ยาวสี่เมตรเนี่ยเอาทำโซ่ แต่ก็เดี๋ยวจะมีส่วนย่อยๆไปมาจ่ายประโยชน์ที่
อืม
เล็กๆน้อยๆยาวสองเมตรเมตรห้าสิบอะไร
ครับ
แต่ว่าเอาไม้ยาวก่อน
ครับ
ไม้ยาวก่อน
ผมเคยเห็นสมัยก่อนเด็กๆนะที่บ้านเราพอลงไม้เนี่ย เวลาเขาเก็บไม้เขาเขาไม่ได้ตั้งมันนี่นะครับเขาเอาเลี้ยงเป็นกระโจมซับกัน เขาบอกว่ากันกันไม้บิดกันไม้บิดถ้าเก็บเหมือนเหมือนตรงนี้มันโอกาสบิดมีไหมครับ
โอ้มันยากปกติภาคคือภาคใต้โรตนี้เป็นสงนาพ้น ไอโอกาสใหม่จะแห้งไม่มีเลย
อืมครับ
ทีนี้ตอนนี้คือวิธีเก็บก็คือไม้โซนก็จะมีไม้ม้วนเนี่ยจะร่องเป็นจันเป็นจันจันเพื่อให้น้ำจะระบายออกได้
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิคในการในการเก็บเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราไม่จัดเก็บทุกวิธีเนี่ยไม้ก็มีโอกาสบิดตัวบิดตัวก็เอาไปใช้งานไม่ได้ นะครับอืม
เราจะเราจะบิดเดียวมันจะขึ้นเป็นเชื้อรา
อืมครับ
เออมันจะปลุกไว้ไว้มันจะสะสมไว้ความชื้นน้ำเอาไว้
ครับ
ไม้ต้องเก็บไว้อย่างน้อยอีกประมาณอีกหนึ่งปีจึงจึงสามารถเอามาเอามาสร้างได้
ก็ให้แห้งให้แห้งโดยโดยธรรมชาติโดยโดยลมด้วยโดยลมโดยพัดผ่านนะครับนะ
เพื่อให้ความชื้น จะ
ก็คง
จะประมาณ
ก็คงได้ท่านท่านครับแผนงานที่ทำโรงครัวครับก็คิดว่าได้ความรู้นะครับเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ ก็คงอยากจะ นำนะครับเอาเรื่องราวห้องประวัติวัดภูเขาทองนะครับอีกไล่เรื่องแต่ผมคิดว่าแม้กระทั่งชุมชนเองนะครับอาจจะยังไม่ทราบบางทีมาวัดมากันตั้งแต่เช้าจนจน แก่นะยังไม่รู้อาจจะเห็นเห็นโดยความชินตานั้นมัน มีประวัติอย่างสั่นหรือบ้างเพราะวันนี้เอาเรื่องช้างก่อนนะครับกับกองไม้นะครับครับขอบคุณครับ